สวัสดีครับผม ผมได้2 เดือนแล้วครับใช่ไหมน้องภู ดิ้นดองแดงอาบน้ำมาแล้วครับ จะใส่เสื้อผ้าแล้วนะ จ๊ะเอ๋ ผมจะใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้น้องภู เมื่อวันก่อนไปฉีดวัคซีนได้4 กิโล 3หมอว่าต่ำกว่าเกณฑ์ไปนิดนึง แล้วค่อยบำรุงใหม่นะคุณแม่ บำรุงผมหน่อยนะคะ ผมจะได้น้ำหนักเท่าเพื่อนนะครับ ความยาวน้องภู57 เซนติเมตร รอบหัวเท่าไหร่นะ แม่จำไม่ได้เลยน่าจะเท่าไหร่อ่ะ 33 เซนไหม ใช่หรือเปล่า จำไม่ได้เลย <laughs> แล้วผมใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วคุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย